สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจงหาสิ่งที่หายไปในภาพนี้ของณเดชน์ คูกิมิยะ ใกล้จะลงโรงฉายให้ได้รับชมกันแล้วสำหรับอ้ายคนหล่อลวงภาพยนตร์จาก จี ดี เอช เรื่องแรกของพระเอกณเดชน์ คูกิมิยะซึ่งหลังจากปล่อยทีเซอร์ตัวอย่างภาพยนตร์ออกมาก็สร้างเสียงฮือฮาไม่น้อยโดยเฉพาะฉากที่หนุ่มณเดชน์ถอดเสื้อโชว์แผงอกล่ำๆแต่งานนี้ดูเหมือนซิกแพคแน่นๆของณเดชน์จะมีอะไรบางอย่างที่หายไปจนทำเอาสร้างความแปลกตาไปเลยโดยเพจตุ๊ดซี่อีนิวส์ได้ตั้งคำถามกับเรื่องนี้ว่าจงหาสิ่งที่หายไปในภาพนี้ซึ่งเหล่าชาวเน็ตต่างก็ตอบถูกกันทุกรายว่าสิ่งที่หายไปก็คือขนขนและขนนั่นเองว่าแต่แผงอกของณเดชน์ถึงจะมีขนหรือไร้ขนแต่ก็ยังหล่อออร่าพุ่งเหมือนเดิมเป๊ะและสาวๆก็ยังอิจฉาญาญ่าเช่นเคยจริงไหมคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ